นี่นะถ้าเกิดว่าปีเนี่ยอดทนสักนิดหนึ่งจนทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้หมอสักการมันคงไม่รู้ความลับของเรา จะจัดการกับมันยังไงเนี่ยฮะ
ปีมีวิธีของปี
เรามั่นใจนะว่าจะปิดปากมันได้อะ เพราะถ้าเกิดว่า พลาดอีกสักครั้งเดียวเท่านั้นนะ เราคงต้องฆ่ามันนะ
ปีบอกแล้วไง ปีจัดการได้ คุณอาไปจัดการเรื่องของคุณอา ตามหาร่างที่ใช่มาให้ปีดีกว่า น้ำยาไลฟ์วันจะทำปฏิกิริยาได้ดีกับร่างที่ใช่ แต่คุณอาไม่รู้ว่าร่างที่ใช่คืออะไรแล้วยังไง ปีต้องทำยังไงคะเนี่ย
อาก็จะพยายามหาคำตอบให้ได้จ้ะปีในระหว่างนี้ปีก็ต้องใช้ร่างอื่นไปก่อน
ร่างเอแคร์กับร่างอีเด็กเอ็นนั่นน่ะมันอยู่ได้ร่างละสองเดือน แล้วปีต้องผ่าตัดเปลี่ยนร่างใหม่ทุกสองเดือนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอร่างที่ใช่เหรอคะ
มันคือวิธีที่ดีที่สุดแล้วปี
ด็อกเตอร์คะ
แล้วทำไมเราไม่เอาร่างคุณแมวเหมียวมาแทนร่างคุณปีล่ะครับ การทดลองนี้มันได้จบจบกันไป
ใช่ค่ะ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์กังวลอะไรอยู่เหรอคะ มีอะไรสำคัญกว่าการทดลองของเราเหรอคะ
มันไม่ใช่ธุระของพวกแก อย่ายุ่งกับแมวเหมียวเด็ดขาดเข้าใจไหม
ด็อกเตอร์ครับ อย่าลืมสิครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไร อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นอุปสรรคสำหรับงานสิครับ ถ้าเราฆ่าคุณแมวเหมียวได้ งานนี้ก็ได้สำเร็จ งานนี้จะได้จบจบกันไปครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแกมีลูกมีหลาน แกจะฆ่าเลือดเนื้อของตัวเองเพื่อการทดลองนั่นน่ะแกจะทำไหมฮะ
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้